นี่เนี่ยเขียนต่อเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเล่นไงใครเล่นเชนเป็นไอเนี่ยมึงเวลห้ามึงสอนกูเล่นสิ
อุ้ยเจอเวนว่ะ
เอ้ยโห skin เดียวกันไหมอย่างกันนัดกันมา
บอกว่าเล่นยังไง
<laughs>
ก็อัพหนึ่งน้ำ
ไม่มีใครสนใจแบงค์เลย
เออช่างแม่งเหอะ get ไหม
เกตนี่ใช่เครื่องบินไหม
มันจะหลอก
อันนั้นเจ็ดพี่ทุย
อ๋อ
โอ้ยังเล่นอีกอ่ะ
อ๋อเหรอปิงเก้าเก้าเก้าอ่ะ
โอ้โหดูดูดาบแม่งดิ
<laughs> มาช่วยเลสหน่อยเดี๋ยว
โอ้โหNaKaMaวันนี้ใครเล่นป่ากันเนี่ย
อ่ะก็NaKaMaไงเล่นป่า
ตัวเองได้นะพี่ลาก่อน
ก็บอกว่าช่วยตัวเองบ่อยแล้วมาช่วยมั่ง
เราหรือแบงค์เราหรือเออนั่นแหละสวยถอนดิ
ถอนดิ เออ ไม่ดึงดาบมาเหรอแบงค์
แบงค์ดึงมาแล้วพี่แบงค์ดึงแล้วผมดูแล้วนี่ The Flash
นี่
หนึ่งแล้วเหรอ
น่าเหรอ
ดูทำตัวอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะมากเฮ้ยเฮ้ยเราก็เยอะว่ะ
เอ้ยแม่งโอ้ยคนเดมชิบหายตัวเนี้ยตัวเนี้ยเอา เย็ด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 ได้อยู่ได้อยู่ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
โอ้โห เอาอะเอ อปิ้งปิ้งปิ้ง
ตี
ฟาดฟาด
เออ
ฟาด
สามวิมีทอน
ฟาดไม่เลี้ยง
มีทอนแล้ว
ฟาดไม่เลี้ยงเออ
โอ้ย
The Flash ช่วยแบงค์ก่อนดิพี่โอ้โห
เอาแมงแฟด
แล้วพี่ไปยิงพี่ยิง
เดี๋ยวใจเย็น
ตายตาย
<laughs> กะล่อมันนั่นแหละเอ้ย
โอ้โคตรนูบ
<laughs> กะล่อให้มันยิงนั่นแหละจะได้ทอนเราต้องออกอะไรทอนเมลเหรอเอาแล้วเวนเวนมันก็ยิงเวนเดียมัน
กลางกลาง
true damage ไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ทอนเมลมันก็สะท้อนแรงเหมือนกันนะ
ก็เหมือนกับเราเล่นแลมมัสอะพี่คิดดูแล้วกัน
ดังนั้นมันมันมี Thornmail พร้อมท่าสองไงมันเลยแรง
มันก็ลบ true damage ไงถ้าแลมมัสอะ
true damage นี่คือ damage ที่ถูกต้องไหมไปดิสักคนนึง
แบงค์มาเนี่ยโอ้โหต้องมาขนาดนี้โอ้ยทำไม่โดน What the fuck
ยากเฮ้ย
มันต้อง <laughs> มันต้องทอนถึงสามคนเลยเหรอวะ
โอ้ไปนู่นไปนี่
เอาไปไหนแล้ววะหายไปแล้ว
หายไปละ
มันต้องทอนถึงสามคนเลยวะถึงจะโดนเอ้ยมีสแตนมีสแตน
ไม่อยากเอาตัวนี้มาเล่นดีกว่าเฮ้ยเจ้
ป้อม ป้อมแตกแล้ว
ช่วยหน่อย
มาแล้ว แม่งถอยเลย เอ้า
ๆ
จบเลยอย่างนี้
เอ้ย
กลับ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 ไม่ต้องแล้ว
เฮ้ย
ทำไมไม่อันตีใส่บอม
เห็นNaKaMaเสี่ยงมาสักตัวดิเออ
ตรงนี้แหละเฮ้ยแม่งแปดหาเอ้ย กลับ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 
โอ้ตายแล้ว
โอ้ ดับเบิล ให้หน่อย
เออ
เฮ้ยบนเอาตีนี้มาเอาตีนี้มาทันปะน่ะไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้ย
ทันเหรอวะอาร์ม
ไม่ได้เหี้ยไม่ทัน
โอ้โดนคนเดิมสองต่อนะ
เฮ้ยเราต้องมาไปช่วยบ้างไปมาช่วยกัน
ไปเร็วไปเร็วไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ไม่มีไม่มีไม่มีตีแล้ว
เอ้ยโดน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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอ้ยเอาไปไหนแล้ววะ
เล่นล่างตายอ่ะแล้วพี่
โอ้มันลุมมันลุมมันลุมอยู่ในวงอยู่ในวงดาบอยู่ในวงดาบ อยู่ทีเดียว
โอ้
ทีเดียว ทีเดียว
เปิดมา
โอ้ เหมือนโดนลุมตะกรรมดูดิ
โอ้โห เรียกตัวแบบพลาดมากอะจริงๆ
เดี๋ยวนะ แล้วคือตัวมันแพ้อะแบบอืมเออบอกแล้วละมัดชนะไปแล้วเนี่ย
เออช่างแม่งเถอะ
อืมมันตัวแพ้ทางเกินไปเว้ย
หวนแพ้แบบขาดลอยเลยพี่
โอ้ยโอ้ย
แค่ตัวเดียวก็ยากนะ
แบงค์แบงค์
โอ
อันนี้ห้าตัวเลย
้ นี่นี่มีคนหิวมีคนหิวเอ้ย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 ได้ละตัวหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยหนึ่งคนหนึ่งคนโอ้โห
กลับกลับกลับ
หนึ่งตัวยังเอายากเย็นขนาดนี้พี่คิดดู
ต้องถอนหนึ่งกันหน้าถอนหนึ่งหน้าบ้าน
เอาให้โดนอ่ะเอาให้โดนรู้เรื่อง
นี่ไง เอ้ย W W เออมี
หนักมาก
W มี W โอ้อมตะอมตะโอ้ยรอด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 
เฮ้ย สักตัวดิ
โอเค รอดได้ทั้งตัวไหมเนี่ย
โอ้ชิตชิตชิต
มินเนี่ยนมินเนี่ยนตีกูมินเนี่ยนตีกู
กูตายกูตายเออ โอ้โหศูนย์แปดอะโคตรอนาถเลย
แบบยิงอือ
กดใหม่แล้วกัน
แบงค์เอ้ยมาแล้วแบงค์ น่าสงสารว่ะ นี่ยังไม่ยี่สิบนาทีเละขนาดนี้
เฮ้ย จะฟัง
อื้อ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 
เฮ้ยคราวนี้มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันต้องได้แล้ว
อื้ออื้ออื้อ อื้อ
ตายก็เฮียแล้ว
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ไล่ไม่ถึงอ่ะไล่ไม่ถึง แล้วก็โดนไล่กลับมา แบงค์โอ้ย อ้าว อะไรนะแบงค์
ห้าคนห้ากอง
อืม อ่าห้ากอง
<laughs> เลียงมาเลยนี่หว่า บอนซิลโกแพทไดมีพี่สลับกับแบงค์
อัพอะไรก่อนนะ โอ้โห
เนี่ย เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
เร็ว
ตุ้ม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 
เร็ว เร็ว
ที่ผมอัพกงมา
ยังไง ยังไงพี่อัพกงมาแล้วแล้วไม่มีใครช่วยกูเลย
ตาย
ไม่มีใครช่วยกูเลย มันแปดตาม
อัพกลมอัพกลมมาก็ได้อัพกลมมาก็ได้อะ
อัพมาแล้วกงอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเลือดน้อยอ่ะ เลือดน้อยอ่ะ
เอาแม่งดิ
เฮ้ยมันไล่กูมันไล่กู
เอากงมา
no
เออมันลวงมันลวง
no
เอาตก มีคนตกมีคนตก
นี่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  นี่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 
มีคนหลงมีคนหลงมีคนหลง
กูกูเนี่ยหลง
โอ้โหโคตรโกง
อืมเอาวันตรงนี้แม่งออกนั่นแต่ยัง
เด็กหลงเด็กหลง
เด็กหลงเด็กหลง
เออนั่นแหละลงเลยลงเลยยิงคนละนัดเม็ดสองเม็ด
เออ อะไรเล่าอะไรเล่าไม่โดนหรอกโซ่เซอร์อะฆ่ามันมันจะฆ่าพี่นี่
เออ่
นี
น่าเกลียดคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโกงทับกันทำไมเนี่ยนี่จะโกงซ้อนอีกอันหนึ่ง โอ้นี่ก็ได้
เฮ้ยเอ้ย
เอ้ย แม่งดีดตัวพอดีเลยนะ
มันเอากูที่หาย
โอ้ passive เด้งอีก
แบงค์เก็บแม่งให้หมดเลย
เออเก็บมันให้หมดดิ
เออโอ้โหหนึ่งอย่างแรง ดีนี่สลายเลยอืม
กูสินะ แอบไอ้หนูไปไหนล่ะ
เอ้ย เอ้
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
นี่ไงรอด
ตู
นี่แน่
เว้ย
กงเยอะกงเยอะ
ไหนสู้ยาก
นี่ไงพี่หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวดูบูลลี่
ไหนวะว่ามึงตายแล้วถอยมานี่ดิไม่ทันแล้วทันปะวะ
ทันดิเฮ้ย เอาไป
ปล่อยมาโดนโกง
บอลกิ้งกี้อะไรโกยโวยวายดิโอ
ได้ว่ะได้ว่ะ
้
ไม่น่ารอด
เยสเยสอายนะโอ้โหดูว่าจะรอด
ไม่เมื่อกี้ถ้าถ้ามันตกไม้ก่อนนะกูจะอันติแรกหน้า
ตกอะไรนะตกอะไรนะ
ตกม้า
ถ้ามันตก
กิ้งก่าเว้ย
เฮ้ย
ตอน
อยากปะทะ
หมีขนไหมกับ
อยากปะทะ อยากปะทะโอ้เช็ดโอ้ย
นี่อย่าปะทะ
มากันช้าโอ้
อันติเราทำอะไรมันไม่ค่อยได้
อาติต้องใช้ตอนมันล่วงกระลอกอะกระลอกอะไรวะบูลลี่โดนวะ
ที่อันนี้
เฮ้ยพี่เชื่อมือ เชื่อมือ
แบงค์ไปช่วยแล้วนะ
อื้อ มันโกงมันตีทำไมสัตว์โอ้โหทำ
แต่ที่จะตีล่วงลงมาสองคน
What the fuck อุตส่าห์จ่ายแฟดไอ้เหี้ย
แม่งฆ่าเพื่อนทาง้อ้อมเนี่ยเฮ้ยทีพี
โอ อุตส่าห์คำนวณมาแล้วอ่ะคือคำนวณมาแล้วอ่ะอื้อ มันโกงมันตีทำไมสัตว์ NaKaMa อีกคึม
เอา เอามันหนีว่ะ <laughs> เดี๋ยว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 
โอ้ ยโอ้ มวยมวย
เดี๋ยว Help me help me โบ Help me โบ
เฮ้ยอันติแม่งเลยสัตว์รำคาญ
รอดเว้ย เย้ นี่มันทีมเวิร์ก
ตายต้องมีหนึ่งศพอ่ะ
ต้องมีหนึ่งศพ
หนึ่ง
ตัวว่าแล้ว
เหี้ยอย่างฮา
คนหลงว่ะ
โหเร็วด้วยนะน่ะ
โอ้โหโอ้โหเรือบาลอน
โอ้ย
โอ้โห นี่หรือบาลอน
อันติสบายเราไม่ได้เหรอ
ขังขังเออสวย เอ้าแปด
ไม่มีคนตามเอาเหรอมาดูมึงเหรอเออว่ะ
เออ
เออโห
เอ้ยนี่มี จีเอ ว่ะ
เอามาก่อนเลยพี่ ลุมลุมลุมคนมี จี เอ กรีด แตกละงานนี้ เออ The Flash
อือ
นี่มันอามาเกดอนจะชัด
แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาขอไปเพิ่มเวทก่อน
โห
ลุมสกรรมลุมสกรรม
โกงไงนี่
อะไร อะไร
โกงไปว่ะ
โคตรลุมอ่ะ
ตัวอะไรก็แพ้อย่างเงี้ยเข้ามาเจอโกงอย่างเงี้ย
<laughs>
บ้า
โคตรโกง
มันโกงมันตีทำไม ตายต้องมีหนึ่งศพอ่ะ
ต้องมีหนึ่งศพ
หนึ่ง เออช่างแม่งเถอะ